วสันต์ซ่อนใจตอนที่ห้า
ท่านพ่อ ท่านจะไปไหน ท่านพ่ออย่าทิ้งข้า ท่านพ่ออย่าไปเลย ท่านพ่อ
เพราะองค์หญิงให้กำเนิดคุณชายรองถึงได้สิ้นใจ
ก็ทำให้องค์หญิงตาย
ข้าจะไปบำเพ็ญแล้ว พวกเจ้าดูแลคุณชายรองให้ดี
ท่านแม่ ตั้งแต่เด็กข้าคิดว่า ท่านสิ้นใจเพราะคลอดข้า ไม่คิดเลยว่าคำฟ้องนั้นกลับเขียนว่าการตายของท่านไม่ใช่อุบัติเหตุ ครั้งนี้ลูกมา จะต้องสืบหาความจริงให้ได้
เสื้ออัน ชีวิตแม่ท่านแขวนอยู่บนเส้นด้าย ท่านไม่รีบร้อนหรือ
จินเอ๋อไม่เป็นอะไร เจ้าดื่มน้ำแกงนี่เสีย ข้าจะพาเจ้าไปหานาง
น้ำแกง น้ำแกงอะไร
น้ำแกงไร้ทายาท เจ้าจุดตะเกียงไม่สำเร็จ ลบหลู่เทพทำให้จินจือแท้ง ไม่อาจมีบุตรอีก เรื่องนี้ไม่อาจเลี่ยงกฎตระกูลข้าต้องจัดการ
วันนั้นใต้เท้าเสินพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ข้า ข้าก็ยอมให้นางมีทางลง สุดท้าย คนที่ไม่เชื่อข้า กลับกลายเป็นท่าน
ข้าเชื่อเจ้าแต่ว่า
โธ่เอ้ย
พวกท่านจะทำอะไร
ท่านแม่ ท่านแม่
พวกท่านจะทำอะไรปล่อยข้านะ
เร็วเข้าชื่ออัน
อาหมาน
ปล่อยข้า
พวกเจ้าค่อยๆหน่อย
ปล่อยข้า พวกท่านจะทำอะไร
เร็วสิสื่ออัน ลงมือ
เซิน
ชีวิตข้ายังอยู่ในมือนางฮะ
เซิน
อาหมาน
เซิน
เริ่มมีจินเอ๋อแล้ว ต่อให้เจ้าไม่มีลูกอีก ข้าก็จะคุ้มครองพวกเจ้าให้ปลอดภัย ขอโทษนะ หากเจ้าดื่มหมดจะดุด่าเฆี่ยนตีข้าก็ยอม ข้าขอโทษ อาหมาน อาหมาน จริงๆบอกแล้ว เจ้าคลอดลูกไม่ได้ นางจะไม่ทำเจ้าลำบากอีก
นี่หรือที่ท่านบอกว่า จะดีกับข้า
ข้าไร้หนทางเลือก
ไม่ใช่ว่าท่านเลือกไม่ได้ แต่ท่านไม่เคยเลือกข้าเลย ท่านเพียงแต่ เมื่อเกิดเรื่องขึ้น ท่านมักจะทอดทิ้งข้า
ไม่ใช่นะ อาหมาน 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 จะเป็นอะไร อาหมาน อาหมานจะเป็นอะไรอาหมาน อาหมานจะเป็นอะไร อาหมาน อาหมาน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
อาหมานจะเป็นอะไร อาหมาน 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 ไปเรียกหมอมาเร็วไปเรียกหมอ
ไม่ไม่ใช่น้ำแกงไร้ทายาทเหรอ
อาหมาน
นางถูกวางยาพิษ ตายแล้ว ฝังซะเถอะ
หลอกข้า เจ้าหลอกข้าทำไมกันทำไมเจ้าต้องฆ่านาง
ข้าฆ่านาง แต่ข้าทำอะไรผิด ท่านเป็นคนป้อนยานางนะ
เจ้า ข้าจะไปหาหมอท่านแม่ท่านดูแลนาง
ไม่ทันแล้วล่ะ ยิ่งกว่านั้นหากเรื่องนี้แพร่ออกไป คนที่ฆ่าคือท่านไม่ใช่ข้า ตอนนี้ข้าพอใจแล้ว แม่ของท่านก็ย่อมจะปลอดภัย เงินในบัญชีที่ท่านแม่ขาดไป ข้าใช้สินเดิมของข้าเพิ่มเติมแล้ว
เสืออันภรรยาน้อย นางถูกฝังไปแล้ว
พี่ซื่ออัน พี่ซื่ออัน เอ๊ะ ท่านกำลังทำอะไร
เจ้าไม่เคยฝันร้ายเรื่องเดียวกันเหรอ ข้าเล่าเรื่องฝันร้ายใส่กล่องผ้าไหม แล้วปิดมันไว้ฝังมันเสียต่อไปเจ้าไม่ต้องฝันร้ายเรื่องเดิม
จริงหรือ
อืม อ่ะ ท่านย่าสอนข้าไม่ผิดหรอก
เช่นนั้น ข้าจะเชื่อท่าน
อาหมาน ต่อไปถ้าเจ้าทุกข์ใจหวาดกลัวหรือเผชิญอันตรายต้องบอกข้า ข้าจะปกป้องเจ้า ตลอดไปและตลอดกาล
ลูกแม่ ลูกชายลูก ลูกแม่
ข้าฝังแล้วนะ
ฝังเสียเถอะ ฝังให้หมดเถอะ เย่ชิงหลัง
ท่านแม่ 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 ท่านรีบตื่นสิ รีบตื่นสิ
ลูกของท่านก็เป็นทาส
เจนเอ๋อ
จะไปขายเป็นทาสให้หมด
เจนเอ๋อ นางไม่ใช่ทาส นางไม่ใช่ลูกข้า นางไม่ใช่ทาสพวกเจ้าปล่อยนางไป เจนเอ๋อ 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 ทำไมข้ายังอยู่ ที่นี่ที่ไหน ข้าตายไม่ได้ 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 ตายไม่ได้
ทำไม ยังไม่อยากออกมาเลย
รู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่นี่
เจ้าคือเบาะแสสำคัญในการสืบหาคดี ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้า ข้ารู้ถ่องแท้ทั้งหมด
จินเอ๋อไม่ได้อยู่กับเซี่ยจินจือ ยาที่ลู่ซื่ออันให้ข้าดื่มมีพิษ เรื่องเหล่านี้ท่านรู้อยู่แล้วท่านมาดูข้าถูกย้ายหยันหรือ
ข้าเคยบอกแล้ว เจ้า ที่เห็นโลงศพไม่ยอมหลั่งน้ำตา สาวใช้ของเสี่ยจินจืออ้างว่าเป็นตัวยาไปซื้อสารหนูที่ร้านขายยา น้ำแกงที่ลู่ซื่ออานให้เจ้าดื่มเดิมทีเป็นยาพิษถูกข้าเปลี่ยน นี่ ข้าคือผู้มีพระคุณเจ้าตอบแทนเช่นนี้เหรอ
เห็นข้าจะอยู่ในห้วงทุกข์ แต่ท่านกลับยืนดูอยู่ข้างสนามท่านชอบดูละครมากนักหรือ แล้วจะมาช่วยข้าทำไม
เจ้าไร้หัวใจไร้น้ำใจ
ท่านสอดรู้สอดเห็น
เจ้าอวดดี
และยังชอบซ้ำเติม
ปากร้าย
ซ้ำซ้ำ
โง่เขลา
โง่เขลา ใช่ ข้าโง่เขลา โง่พอจะให้ตระกูลลูกเก็บข้าไว้หลายปีข้ายังทนยอมจำนน ข้าโง่พอจะเชื่อลู่ซื่ออันถึงเขาไม่จดชื่อข้าในทะเบียนชาวบ้านเขาก็ดูแลจินเอ๋อได้ ข้าโง่พอจะรู้ว่าคือหลุมพรางแต่ก็ยังจะตามเขาไป หวังว่าจะพิสูจน์ว่าเขาไม่หลอกข้า ข้าโง่พอจะคิดว่าโลกนี้ความจริงใจแลกความจริงใจแต่สิ่งที่ไม่เคยมีค่าคือความจริงใจนี่เอง
ขอโทษนะ เมื่อครู่นี้ ข้าไม่ควร พูดกับเจ้าแบบนั้น
ท่านพูดถูกแล้ว หลงผิดไม่ยอมตื่น ถูกด่าจนตื่น ยังดีกว่า คนบางคน ยังไม่ทันตื่น ก็สิ้นชีวิตแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาเอาเอา
มา
โอ้ย
ฉลองที่ยังรอด
มา ฉลองที่ยังรอด
อืมอืมโอ้ย
เอ่อ เกาฟู่
ใต้เท้า
ไฟนี่เหมือนยังไม่พอจะไปเก็บฟืนมาเพิ่มหน่อย
อ๋อ ไฟแรงป่านนี้ฟืนพอแล้วมั้งตรงนั้นยังมี
ไม่พอ
เอ้ยก็ได้ขอรับ เฮ้ย
ใต้เท้าเซิน เรื่องที่ท่านบอกข้าเรื่องร่วมมือกัน ข้าตกลง
เช่นนี้มาทำข้อตกลง ข้าจะคุ้มครองเจ้าและลูกสาวไม่ให้ถูกตระกูลลู่รังแก ส่วนเจ้าต้องบอกข้าทุกเรื่องที่เจ้ารู้เกี่ยวกับตระกูลลู่และเมืองหนิงโจว
ใครจะรู้ว่าท่านซ่อนกลอุบายอะไร เหตุใดข้าต้องเชื่อท่าน
พวกเขาทำกับเจ้าเช่นนั้นแต่เจ้ายังใส่ใจเรื่องได้เสียของพวกเขา อย่าบอกนะว่าเจ้ารักไอ้ขี้ขลาดนั่น
ข้าจะบอกให้ ตระกูลลูกไม่ใช่ที่พึ่งแต่ยังเก็บข้าไว้ซื่ออันอ่อนแออย่างไรเขาก็คือพ่อของลูก ท่านก็เป็นคนนอกเหตุใดข้าต้องเชื่อท่าน
เสี่ยจินจือ มีบุตรอีกไม่ได้แล้ว
หมายความว่าอย่างไร
ไม่มีความหมายอะไร แค่อยากดูว่าระหว่างเจ้ากับลู่ซื่ออัน จะมีความรู้สึกอีกหรือไม่
แล้วท่านคิดอย่างไร
ยังมี แต่ไม่มาก ดี เมื่อไรที่เจ้าเสียใจ ก็มาเจอข้า ได้ แล้วต่อไป เจ้าจะทำอย่างไร
กลับตระกูลลูก
要将是我的沙石之间，要去深陷痛苦，才能孕育珍珠。要到海底的浓黑涂满每寸皮肤，才到世纪追寻这日出。我要拨开尘沙，过路的风啊，战发轻舞。我要情深于他，这过深海，一起相入落潮。是谁仓皇中回眸一眼，借无尽的牵念，望穿万里风月，将泪作珍珠，风雨心间。从此共赴人间，一场山河高远。啊啊啊啊！
我要拨开尘沙，过路的风啊，长发轻舞。我要今生与他，这过深海，已经相入落成雨。啊啊啊！